ได้มาส่งถึง บ้านถึงเมือง ขอแสดงความเศร้าสลดนำครอบครัวของผู้เกี่ยวเนาะ ที่เพิ่นได้สูญเสียเสาหลักก็คือ ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นเสาหลักของ เรือนของซ่านของครอบของครัวเนาะ ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่น มื้อนี้ก็ถือว่า ทางครูบาเนาะก็ได้มาส่งเพิ่นเป็นวาระสุดท้ายเนาะ
ใจร้อนไปทำไมวะ เอาไปหุ่นเอาไปหุ่น เอาไปเอานี่ออกไปเนี่ย เอานี่ออกไป
ยับเข้ามาก็ได้
จับไปข้างนะ แล้วเข้ามานี่มาเนี่ย ล้างหน้าอยู่ลูกเลย ล้างไหม
ล้างก่อนล้างก่อนก็จะล้างล้างล้างทั้งนอกก็ได้เพราะว่าเราเปิดก็ได้ล้างอยู่นอกก็ได้ เออล้างโร่งก็ได้ บัดแต่ว่าล้างทั้งหัวทั้งหางหั่นเดี๋ยวเปิดก็ได้เดี๋ยวแต่ เปิดก็ได้บ่เปิดก็ได้ อืม อืม เออเอา เดี๋ยวกันง่าได้กันง่าเดี๋ยว
ไปมันไม่เหมือนเดิมจะไปง่าเมือง เอาง่ายเอาขึ้นเลยนะ ไปหุ่นมึงนะไปฟัง เดี๋ยวเอาละอาจารย์ละอาจารย์เดียวนะมันเที่ยงกัน เอาแต่เห็นหนักก็
เอาแต่แต่นักก็ไป
ไก่มันไล่ป่ะ ไก่มันลุ่มได้ป่ะ
ตับเลยเนาะ
เรียบร้อยกันแล้วให้เขาแต่ละคนไปย้ายเขา ย้ายเขาแต่ละคน ยอมมันซะก่อน
<laughs> มาถ่ายยังไงนี่เดี๋ยวถ่ายยังนี่เดี๋ยว
ยัง อ่ายังบ่ได้ยัดน้ำแก่ยัดแต่ว่า ยัดน้ำ เดี๋ยวเย็นเย็น
เหยียบระวังระวังนี่เด้อเหยียบเด้อ
วันนั้นยัดน้ำแล้วเอาไปแก่ก็พอได้ บาโทเป็นเช่นน่ะ
อ่า
ดีแล้วก็เฮ็ดให้มันดีๆ กินนะบ่ฮับไฟไหม
ถ้าบางสกุลก็บ่มีเนาะ
เอาบ่ไฟไหม้แล้วตรงนั้นเราเป็น
อ่า
ที่เก่านี่เข้าไปเขาขี้ข้าง
บ่ซ้ำ อืม มีแต่ผู้ฮู้ยังว่า อืม
เอาเขียนภาษาทั้งหมดแต่บ่จังดีแล้ว
เนาะนั่นแปลว่ามีแต่ผู้ฮู้แล้ว
บ่ถือตามมิดกองนะกันบ่ถือตามมิดกองแล้วก็ตามใจ เดี๋ยวจะค่อยไป เอออย่าเฝ้าใจเย็นเฝ้าไหนบ่ดี ไปยิงเลย เอาไป
บ้องมันเอาพ่อ
อุ้ยอุ้ยยันมันจุกจับเพียนเกเรเกเร
<laughs>
อันนี้ไม่ยัน จับจับออกไปเลยเนี่ยเขาเอาไม้นี่ออกไปหมดเนี่ย
เอาออกเลยพ่อเอาออกไปโลดทั้งไหนก็ได้เอา
ไม้ไม้เต็งแล้ว โอ้ไม้เต็ง
ไปโลดไปโลดเอาไป
ไม่คมเหงนี่ยังได้
เออ แม่นละสี่อันละ สี่อันพอดี
เอามาซุมเฮงให้เอาของขึ้นบนเลย เบิ่งเด้อแก้แข้งได้ขา
เอาเข้าไปตั้งไว้เพิ่งเลยพ่อในกองพ่อนี่ ไปสู่จักเนาะ
เพิ่งขอให้ได้ดังความมาปรารถนาตกให้หายย้ายใส่ดีตกให้ดีดียิ่งกูเข้ามื่นเท่าและสันดีได้ก่อข้าเทือนสาธุเอาบอกข้าคนแรกก็ปรารถนาไอเต็มเด้อ เอามี
เออ ไปยิงก็ไปยิงอยู่ไกลซะเว้ย ยินแต่เสียง หิวเอาไอ้หิวเอาตู้
ไปนะเอากำที่เราเอาหินไปเลยรุดเนี่ย
อ่ะขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อ กลับแล้ววันนี้